สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูศาสตร์ของ เอส เอ็ม วี นะ ข้อที่ เจ็ด ที่จะส่งเสริมอีก หก ข้อที่เหลือนะครับ ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการขายและการทำธุรกิจ มาดูกันว่า เอส เอ็ม วี มีอะไรกันบ้างก่อนนะ อันแรกก็คือความเป็นผู้นำนะครับ ความเสียสละ ข้อสองเนี่ยเป็นเรื่องความสุขุม ความชิลนะครับ ความนิ่งในสภาวะกดดันนะครับ เรื่องที่สามเนี่ยคือ social connection นะครับ คือ connection ที่คุณสร้างมาหรือว่าส่งเสริมให้คุณเนี่ยได้เปรียบนะทั้งการใช้ชีวิตและทำธุรกิจ ข้อที่สี่เนี่ยคือเรื่องสถานะทางสังคมแล้วก็ทรัพยากรนะครับ พูดง่ายๆก็คือตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็เงิน นะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ pre-selection นะครับ แล้วก็เรื่องของตัว abundant mindset นะครับ ซึ่งแปลว่าความรุ่มรวยทางความคิดทางทัศนคติ แล้วก็มี privilege นะครับในการเลือกหรือเข้าถึงทรัพยากรก่อนนั่นเองนะครับ นี่คือ pre-selection นะครับ ข้อที่หกเนี่ยคือเรื่องของเป้าหมายชีวิตนะครับ ambition นะ ข้อที่เจ็ดก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยแหละ คือเรื่องของ ความรับผิดชอบและฝีมือในการทำงานนะครับ สุดท้ายคือข้อที่แปดนะ ก็คือเรื่องบุคลิกรูปร่างหน้าตานั่นเองนะครับ ทีนี้ทุกข้อเนี่ยสังเกตว่าโดยเฉพาะข้อที่สี่เนี่ยอย่างเรื่องสถานะเรื่องของทรัพยากรเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาหรือว่าใช้ทักษะนะครับ หรือไม่ก็เกิดมาแล้วมีมรดกมีแต้มบุญที่ดีเนี่ยในการสร้างนึกออกไหม มันก็จะต้องแบบใช้เวลามากๆเลยนะครับ หรือว่าเรื่อง social connection อย่างเงี้ย ถ้าคุณเกิดมาไม่ได้บ้านรวยนามสกุลดัง ไม่ได้เรียนโรงเรียนดังๆเนี่ย คุณอาจจะเกิดเรื่องของความเสียเปรียบ หรือว่าไม่มีแต้มบุญแต้มต่อเท่ากับคนที่เกิดมาบ้านรวยถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีสักข้อหนึ่งแหละที่มันจะได้ทุกข้อเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งไอ้ข้อที่ว่านั้นนะครับ คือข้อเจ็ดครับ คือความรับผิดชอบและฝีมือในการทำงานนะครับ จะบอกมันดันได้ยังไงนะครับ ไล่มาอย่างนี้ อย่างตอนเราทำงานใหม่ๆเนี่ย เราไม่มีอะไรเลยนะ โดยเฉพาะคนที่บ้านจนแล้วกัน เพิ่งมาเป็นเซลล์จบใหม่หรือว่าเริ่มทำธุรกิจเนี่ย คุณไม่ได้มีแต้มแต้มต่อใดๆเลยนะครับ บอกเลยว่าโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ย ค่อนข้างยาก นะ ไม่ได้บอกว่าแบบคุณไม่เจ๋งนะ แต่มันต้องใช้เรื่องของ โอกาสหรือว่าฝีมือแล้วก็ความขยันเนี่ยอย่างมากเลยนะครับ ประเด็นก็คือคุณอาจจะเสียเปรียบนะ กลุ่มทุนที่ใหญ่กว่าเนี่ย เอาตรงในระบบทุนนิยมเนี่ยทำแทบตายนะครับ แต่ถ้ามีทุนใหญ่มาแข่งกับคุณเนี่ย เอาแค่เจ้าเดียวก็ว่าแย่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลายๆเจ้าอย่างเงี้ย โดยเฉพาะอย่างถ้าคุณทำร้านอาหารเนี่ยจะเอาอาหารประเภทไหนครับ ร้านสุกี้ ร้านชาบู ร้านอะไรเงี้ย คือมีแต่ขาใหญ่ หรือคนที่มาก่อน หรือคนที่เจ๋งกว่า หรือคนที่ได้เปรียบกว่าเนี่ย รอต้อนรับคุณอยู่แล้ว โดยเฉพาะธุรกิจอาหารเนี่ย Data บอกว่าโอกาส fail นะครับ สูงที่สุดเลยในการทำธุรกิจใดๆก็ตาม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อเจ็ดมันไร้ยังไงก่อน ในฐานะที่เราเนี่ย เป็นแค่คนที่ไม่มีประสบการณ์เลย ลองคิดดูดีๆนะครับว่าการทำงานให้หนักความรับผิดชอบแล้วก็ฝีมือในการทำงานเนี่ย มาชำแหละให้ละเอียดดีกว่าในมุมของการเป็นเซลล์นั่นเองนะครับ คืออย่างที่บอกอะถ้าเกิดว่าคุณ ทำยอดได้ดีมากเนี่ย social connection คุณจะเพิ่มทันทีเลยครับ ซึ่งไม่ต้องไกลตัวที่ไหนครับ คุณจะได้ connection ทันทีจากลูกค้านั่นเองถูกไหม ลูกค้าเนี่ยคือตัวบอกเลยว่าคุณเนี่ยจะได้ลูกค้าตั้งแต่ระดับไหนบ้างนะครับ ไล่ตั้งแต่ผู้จัดการยัน ซี อี โอ นะครับ โดยเฉพาะ ซี อี โอ เนี่ยเป็นสุดยอด connection ที่อาชีพไม่กี่อาชีพนะ ซึ่งอาชีพเซลล์เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่สามารถสร้าง connection โดยที่ตัวคุณไม่ได้มีอะไร เพียงแต่คุณเนี่ยขอให้ได้ว่าอยู่ในบริษัทหรือองค์กรนะครับ ที่ได้มีโอกาสเจอกับผู้มีอำนาจตัดสินใจบ่อยๆนั่นเองนะครับ เห็นด้วยไหม นะ ผมเชื่อทุกคนต้องตอบว่าเห็นด้วย เพราะว่าอย่างผมเนี่ยตอนเป็นเซลล์ลูกกระจอกเนี่ย มันก็ต้องมีบ้างนะครับ ที่มีโอกาสได้เข้า meeting เข้าประชุม หรือว่านำเสนอต่อหน้าระดับผู้บริหารอย่างเงี้ย คุณแลกนามบัตรเนี่ยถือว่าคุณได้ connection แล้วนะครับ อันเนี้ยคือการทำงานที่ยังไงก็ได้แน่ๆนะครับ ของมุมเซลล์ โดยเฉพาะเด็กจบใหม่นะครับ คุณจะได้ social connection แน่นอนครับ ก็คือ เรื่องของลูกค้านั่นเองนะครับ เห็นไหมคุณได้ข้อสามแล้ว ยังไม่พอนะครับ ถ้าคุณทำงานได้ยอดเยี่ยมเนี่ย ขายได้เก่งเนี่ย คุณได้ social connection แบบชัดเจนเลยก็คือเจ้านายคุณนั่นเองนะครับ เผลอๆยันเจ้าของบริษัทเนี่ย คุณจะได้เริ่มสถานะ จากการเป็นลูกรัก นาย แล้วคุณทำงานได้เด่นขึ้นเนี่ย พอมันเข้าตา ซี อี โอ เนี่ย บอกเลยว่าคุณลูกรัก ซี อี โอ แน่นอนนะครับ อย่างผมเองมีประสบการณ์ก็คืองานที่แรกเนี่ย ซี อี โอ กับผมเองเนี่ย เลเวลมันห่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ แต่ผมดันบังเอิญไปปิดดีลเทพได้นะครับ เป็นดีลใหญ่นะ ผลก็คือ ซี อี โอ เนี่ยมาทำความรู้จักเลยนะครับ มาถามว่าผมชื่ออะไรทำอยู่ทีมไหนอะไรเงี้ย คือมันยอดเยี่ยมมากเลย แล้วก็เราก็จะกลายเป็นคนที่น่าจับตามองนะครับ คืออาชีพเซลล์เนี่ยบอกเลยถ้าเลือกแล้วเนี่ยตัดสินใจไม่ผิดหรอก ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจที่จะทำจริงๆนะ แล้วคุณอยากประสบความสำเร็จ ไกลกว่าเพื่อน หรือว่าอยากจะ เป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งเนี่ย มันก็ได้ทั้ง social connection แล้วเห็นปะนะครับ ทีนี้ทำงานเก่งในมุมเซลล์ทำอะไรบ้างนะครับ ผมอยากให้มองว่า เรื่องเซลล์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์ หรือว่าฝีปากแพรวๆนะมันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับ ปากดีมันก็ไม่แย่นะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณยอดเยี่ยมมากกว่าเนี่ยก็คือเรื่องของเนื้องานนะครับมาดูกันว่าเนื้องานของของเซลล์ที่ยอดเยี่ยมเป็นยังไง อันแรกนะครับคือเรื่อง speed ครับ นะครับ speed หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำงานไวทำงาน ทำงานเร็วเกินมันจะดีเหรอดีครับเพราะว่าการทำงานเซลล์เนี่ยเอาไล่ตั้งแต่แบบการได้นัดให้ไวใช่ไหม present อย่างเฉียบคมการเตรียมข้อมูลการแบบมอบข้อมูลที่น่าสนใจ โดยเฉพาะช่วงทำใบเสนอราคาเนี่ย ถ้าคุณทำได้เร็วนะครับมันจะทำให้งานมันคืบหน้าไวขึ้นมากเห็นด้วยปะ คือลูกค้ากำลังแบบสนใจอย่างเงี้ยตอน present เราทำได้ดีอย่างเงี้ยเราก็สนใจนะครับแล้วก็มีความต้องการเกิดขึ้น ช่วงนั้นน่ะถ้าเราช้าเนี่ยความต้องการมันจะลดลงเรื่อยๆถูกไหมมันเหมือนเราเฮ้ยเราไปดูรถที่เราอยากได้มากเราไปดูแบบบ้านที่เราแบบโอ้โหแบบเจ๋งมากอะไรเงี้ยผลก็คือแบบเรา อยากได้ไงแต่ว่าเซลล์ช้าเซลล์ไม่ยอมแบบอัปเดตใบเสนอราคาเซลล์ไม่ยอมแบบ ส่งข้อมูลมาเนี่ยเรากลับถึงบ้านแล้วอ่ะมันมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำเนี่ยผลก็คือความต้องการเราลดลงถูกไหมครับ เห็นไหมเอาแค่เรื่องส่งใบเสนอราคาเนี่ยยิ่งส่งเร็วก็ยิ่งทำให้ลูกค้าเนี่ย มีความต้องการอยู่นะครับหรือว่าที่เขาเรียกตีเหล็กต้องตีตอนร้อนถูกไหมเหล็กมันกำลังร้อน ยังไม่พอนะครับ speed ในการติดตามด้วยสมมุติเราติดตามเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับส่งปุ๊บ สอบถามปั๊บหรือว่าเราขอที่จะทำ demo ทำเรื่องของการทดสอบอะไรอย่างเงี้ยขอโอกาสลูกค้าในมุมนั้นเนี่ยผลก็คือแบบเราก็จะ มีโอกาสมากขึ้นนะครับที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสนใจแล้วก็ความมั่นใจถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนของการติดตามงานแล้วมี speed บวกเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้โปรเจกต์ของเรามันคืบหน้าได้ไวขึ้นมากๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่ speed มันช่วยได้หรือว่าแม้แต่การว่าปิดการขายได้แล้วไอ้ช่วงที่จะปิดอย่างเงี้ยการขออนุมัติอย่างโดยด่วนหรือว่าแบบความช่วยเหลือต่างๆทุกอย่างจากทีมใช่ไหมไม่ปล่อยให้ลูกค้ารอเนี่ยมันยิ่งปิดการขายง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับ หรือว่าการให้ส่วนลดหรือว่าการแบบขอ ของแถมอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบสามารถเตรียมข้อเสนอพวกนี้ได้ไวอ่ะลูกค้าก็ยิ่งประทับใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้ไวขึ้นนะครับ ไปจนถึงการส่งมอบงานอย่างเงี้ยถ้าคุณแบบส่งมอบได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมมันก็เก็บตังค์ได้ไวขึ้นเห็นไหมมันก็ชัดเจนในตัวมันอยู่แล้วอะว่าแบบเออคุณก็จะมีโอกาสในการทวงหนี้ได้เร็วอ่ะถูกไหมมันก็ได้ตังค์นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย speed นะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเป็นอันดับต้นๆของเซลล์เลยก็ว่าได้นะครับแต่แน่นอนครับ speed เนี่ยมันจะทำให้เกิดความผิดพลาดอยู่แล้วนะครับทำอะไรไวเกินขับรถเร็วเนี่ยมันถึงที่หมายไวก็จริงแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือความเสี่ยงใช่ไหมล่ะอย่างเกิดเหตุฉุกเฉินบางทีเบรกไม่ทันมันก็ชนได้ใช่ไหม ทีนี้ทำยังไงครับ ก็ต้องบวกความละเอียดนั่นแหละเนี่ยคือความท้าทายของเซลล์ทุกคนเลย เนื่องจากว่าเซลล์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ถนัดนะครับกับงานนั่งโต๊ะเท่าไหร่ งานเอกสารนั่นแหละ เซลล์ก็จะมองว่าแบบ เฮ้ยถ้าเกิดให้มาทำ paper ทำอะไรเนี่ยคงทำได้ไม่ดีนะ ดังนั้นคุณต้องฝึกนะครับคือเป็นเซลล์อะ speed อะทุกคนเนี่ยถ้าให้ทำมันทำได้หมดแหละ แต่ถ้าเกิดว่าพอมันเป็นเรื่องของ ตัว อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของ ความละเอียดในการทำงานน่ะมันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับเพราะแต่ว่าเซลล์มันเป็นอาชีพที่แบบคุณ สามารถผิดพลาดในกรณีนี้ได้เนี่ย น้อยหรือแทบจะไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นของการแบบทำดีลพลาดเนี่ยก็คือ ลูกค้าจะไม่ซื้อได้ถูกไหม เรื่องนี้ค่อนข้างอันตรายมากนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเซลล์อ่ะเราจะต้องแบบระวังเรื่องของความละเอียดเนี่ยอย่างมากที่สุดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูเรื่องของตัวความละเอียดนั่นแหละ การตรวจเช็คการตรวจทานหรือว่า template ต่างๆนะครับ ไฟล์ที่ส่งไฟล์ที่แนบเนี่ยหรือว่าข้อมูลที่อัปเดตแม้กระทั่ง quotation เนี่ยจำนวนหรือว่า ควรจะมีคนช่วยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะให้เขาเรียก sales admin ในการช่วยเหลือนะครับในการช่วยตรวจทานตรวจสอบเนี่ยอย่างน้อยแบบคือถ้าจะแข่งกับ speed อ่ะเราจะต้องมีตัวเช็คนะครับที่สามารถเขาเรียก double check นะถ้าเกิดว่า sales admin เรามีประสิทธิภาพสูงเนี่ยมันจะค่อนข้างลดงานเซลล์ในการตรวจทานได้เยอะนะครับผลก็คือคุม speed ได้แล้วก็มีความละเอียดที่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแก่นแท้ของการเป็นเซลล์ที่มีฝีมือเนี่ย นอกจากเรื่องของไอ้ขายของเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเทคนิคเนี่ยส่วนใหญ่คนเนี่ยชอบสนใจแต่เรื่องเกม อ่าถ้าจะถามผมเนี่ยเอ้ยเทคนิคปิดการขายครับเออเทคนิค present ให้มัดใจลูกค้าโน้มน้าวใจลูกค้า แต่คุณไม่เคยสนใจเรื่องของเขาเรียกว่ากระบวนการเลยอ่ะนึกภาพไหมทุกคนสนใจแต่เออไอศาสตร์หรือว่าเทคนิค ที่แบบแพรวๆอย่างเงี้ยแต่เนื้องานจริงๆก็ช้านะครับ แล้วก็ไม่ละเอียดอีกต่างหากนะผลก็คือเหมือนในพวกรับปากสัวๆบอกจะโทรกลับมึงก็ไม่โทร อย่างเงี้ยคือเรื่องง่ายๆมันยังทำไม่ได้เลย เออแล้วมันจะเอาเทคนิคไปเนี่ยมันใช้ได้แค่ต่อหน้าแต่พอลับหลังเนี่ยเฮ้ยเนื้องานมึงไม่ดีนี่หว่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเรื่อง speed กับความละเอียดเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่อง process นะครับการนำเสนออย่างเงี้ยการสร้าง lead การวิเคราะห์เรื่องของ Account นะครับไปจนถึงการต่อรองเจรจาหรือว่าการแบบติดตามงานการใช้ CRM เนี่ย พวกนี้เขาเรียก sales process นะครับซึ่งมันก็มีอยู่ เจ็ดแปด อย่างเนี่ยทั้งโลกก็สอนเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ อย่าง present เนี่ยยังไงให้มันดีเนี่ยผมว่าเนี่ยไปเริ่มต้นกับ ความเข้าใจด้านสินค้าก่อนดีกว่าไหม นึกภาพไหมความต้องการเรื่องของสินค้าอย่างเงี้ยความเข้าใจเรื่องของสินค้าการรู้ว่าแบบคู่แข่งหรือเรามันต่างกันยังไงเนี่ยบางคนแม่งยังไม่รู้เลย เอาจริงๆถ้ารู้สินค้าเนี่ยคุณมีโอกาสขายได้เนี่ยมากกว่าครึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำงานได้อย่างเร็วมี speed ที่ดี มีความละเอียดรอบคอบนะครับ แล้วก็พร้อมกับ กระบวนการขายที่คุณเนี่ย แม่นยำนะครับในทุกๆ process นะครับ ไปถึงเปิดยันปิดการขายเนาะ บอกเลยว่าไอ้ความรับผิดชอบและเนื้องานเนี่ย แล้วคุณเติมคำว่าวินัยนะครับเนี่ยมันก็เหมือนฟิตเนสปะ เออฟิตเนสเนี่ยบางคนแม่งแบบมึงฟิตเป็นปีอะเอาตรงๆนะ มึงก็ไม่มีทางซิกแพคอะเพราะว่ากูเห็นมึงกินในโซเชียลเนี่ยกูก็รู้แล้วว่ามึงไม่คุมอาหารเลย หรือว่ามึงก็ทำทำมาไว้แบบโพสต์ลงโซเชียลอะเหมือนจะทำทุกวันนะ แต่พวกนี้คือผลลัพธ์มันก็แบบ มึงถอดเสื้อมามันก็นึกออกไหมคือมันปีสองปีอะมันเสียเวลามันช้า มึงก็ต้องไปเน้นเชิงคุณภาพดิเอออย่างงานขายเนี่ยมันเน้นได้ก็คือแบบตั้งแต่ กระบวนการขายทั้งหมดอย่างเงี้ยหรือว่าการจับสินค้าต่างๆนะครับ ที่มันแบบทำให้เราขายง่ายขึ้นนั่นแหละ นะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ทีเนี้ยวินัยก็หมายความว่าแบบเออมันก็การพาตัวเองไปเข้ายิมทุกวันอ่ะ มีโปรแกรมตั้งแต่คุมอาหารยันแบบโปรแกรม training หรือว่ามีเทรนเนอร์ก็คือนายเราเนี่ยหรือว่า top sales เนี่ย ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ สามารถดูว่าสิ่งอะไรที่เราผิดอย่างเงี้ย เราปรับปรุงได้ดีขึ้นได้อย่างเงี้ย มันก็จะเก่งขึ้นแบบมีคุณภาพนะครับ แล้วเร็วด้วยประเด็นคือมันไม่ต้องมาเสียเวลามากไงกับการลองผิดลองถูกใช่ไหม ทีนี้เนี่ย พอมันเติมคำว่าวินัยไปเนี่ย ยอดขายมันมาแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะขายของดีของไม่ดี คือของไม่ดีมันก็มีจุดเด่นมันนะ คือของไม่ดีมันก็ควรจะราคาถูกหน่อยใช่ไหมมันน่าน่ะจุดเด่นเลย หรือของดีเนี่ยอ่ะมันก็ต้องยืนอยู่ฝั่งของดีอ่ะมันก็ต้องหาลูกค้าที่เข้าใจในคุณสมบัติหรือคุณค่าที่ดีให้ได้ถูกไหมคุณทำทุกวันนะยอดมันมาอยู่แล้ว นะครับ ยอดมันมาแล้วก็แน่นอนครับไอสถานะทางสังคมอย่าง SMV ข้อสี่มันก็เพิ่มใช่ปะ พอคุณทำงานดีคุณก็ได้เลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ยเออเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ยคุณก็ได้ฝึก SMV ข้อหนึ่งใช่ไหมพอคุณได้เป็นผู้จัดการเนี่ยคุณก็ต้องมีความนิ่งเพิ่มขึ้นใช่ไหมคุณก็จะได้ข้อสองเห็นปะ social connection คุณก็ได้เนี่ยลูกค้าคุณก็ได้ละสถานะทางสังคมคุณดีขึ้นนะยศคุณดีขึ้นรายได้คุณมากขึ้นนะข้อสี่คุณก็ได้ มีเรื่องของ abundant mindset pre-selection นะคุณก็เพราะว่าคุณเจอลูกค้ามาเยอะมาก คุณก็มีสิทธิ์เลือกว่าจะขายเจ้านี้หรือเสียเจ้านี้ไปมันก็ไม่กระทบใช่ปะบุคลิกรูปภาพหน้าตาเนี่ย พอคุณมีตังค์มากขึ้นอ่ะ คุณก็พัฒนาอัปเกรดได้อะไปไปฟิตเนสไปยิมดูแลหุ่นให้มันดี หรือว่าเรื่องของสุขภาพเรื่องของทรงผมเรื่องของการแต่งกายเห็นปะ สรุปก็คือแม่งมันได้ทุกข้อเลยอะขอแค่ว่าเริ่มจากข้อเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ฝากสำหรับคนทำงานใหม่ทุกคนนะเด็กจบใหม่เนี่ยแก่นแท้ของการทำงานเซลล์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยคือข้อเจ็ดแล้วก็สิ่งที่ผมบอกรายละเอียดไปเป็นสิบนาทีแล้วนะครับ หรือถ้าใครสนใจนะ มาเรียนแล้วก็ลดเวลาได้เป็นปีเนี่ยคือ Sales Mastery นะครับ ผมเปิดแล้ววันที่ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมนี้ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ยินดีสอน สอง วันเต็มนะครับ รับรองว่าลดเวลาได้เป็นปีเลย พบกับคอนเทนต์ของผมวันพรุ่งนี้ได้ใหม่ครับ สวัสดีครับ